วันนี้เราก็มาถึงสกลนครแล้วนะคะ จากเชียงใหม่มา จากเชียงใหม่มาตั้งแต่ <laughs> มาจากเชียงใหม่ตั้งแต่ 7 โมง เชียงใหม่มาแล้วก็มารอ ไฟบินนะคะ ไฟบินก็เสียเวลา เขางดสายการบินก็เสียเวลาอีก เสียเวลารอเครื่องบินลำใหม่ อีกประมาณ 6 ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้รอท่านขนกระเป๋าลงมานะคะ แล้วก็จะได้รอกระเป๋านะคะ รอกระเป๋า ระหว่างรอกระเป๋าก็ถ่ายขอบคุณค่ะนก อาศัยนกมาจากเชียงใหม่นะคะ วันนี้ มารอที่ดอนเมืองอีก นะคะ แล้วก็กว่าจะได้ไฟนี้มาถึงสกลนครนะคะ นี่คือสนามบินที่สกลนครค่ะ เราจะมีเทือกเขาภูพานที่มองเห็นโน้นนะคะ เทือกเขาภูพาน ข้ามภูพานมานะคะ ข้ามภูพานมาแล้วอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นหนองหานนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นหนองหานนะคะ อยู่ริมหนองหานค่ะ อยู่ริมหนองหาน ถึงสกลนครแล้วนะคะ วันนี้เดินทางจากเชียงใหม่ถึงสกลนครค่ะ